เบสมึงวางหมวกเลยเบสเอาหมวกมาทำไมเนี่ย
หนึ่งกัน
เบสมึงจะเทตัวเองเทตัวเองหรือว่าอะไร
ครับ ให้กูเทกูดีกว่าใครเทกู
มึงไม่มั่นใจอินหยอกเหรอวะ
ไม่มั่นใจมึงไงอ่ะ
งั้นเบสเทตัวเองดิ
ให้เทหมดนี่เลยเหรอฮะ
โอ้เททั้งหมดดิ
แล้วหยอกทำยังไงก็ไม่ใช่น้ำนี่เหรอ
เดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันก็ใช้อีกอันนึงมึงอย่าลีลาดิ
นี่นะ
มานะเฮ้ยบอกก่อนว่าจะท้าใครท้าใคร
หนึ่งนะฮะ ขอท้าใครนะฮะ ขอท้าทิวัฒน์นะฮะทิวัฒน์หลักนิ่ม ขอท้าน้องนะน้องซินดี้เซนนะฮะและอีกคนหนึ่งนี่
ทำไมต้องหาวะ
ขอท้า ไอ้เมฆนะครับ
เมฆ
เมฆเกสิเบตครับ
จัด
พร้อมนะฮะ
มีน้ำแข็งจริงเปล่า โชว์มีนะฮะน้ำเกิดอารมณ์
ดูนะฮะ มีนะฮะ
จัดดิไอ้เหี้ยโคมึงคนเดียวจะ1 นาทีไอ้สัตว์
แม่งมีน้ำลายด้วยเบส เฮ้ยแม่งมีน้ำลายด้วยเบส
กูกับโบ๊ทถือน้ำลายเข้าไปเบส
ไม่รู้เลยเหรอเบสมันมีน้ำลายด้วย โอ้ยเชี่ยเปียก
ดูแต่ละรูปนะฮะ โอเคอันนี้คิวต่อไปไอ้เหี้ยคิวต่อไปนะครับโบ๊ทของเรานี่โบ๊ทอยู่นี่
ไม่ยอม
อีกโทษคิวต่อไป
โอ้เย็นเย็นเย็น
อินยอกไหนโชว์ขี้หน้า
เหี้ยเรียกขี้หน้าเหี้ยกูยอมเลย
เอครับก็นี่อินยอกช็อนโดนท้ารับคำท้ามาจากใคร
จอมกับไหนไอ้จอมกับโจอี้ครับ
ก็จะท้าใคร
จะท้าภูมิ ภูมิปื้มแล้วก็ ตะ
โอเค <laughs> ตายอยู่โน่น ตายอยู่โน่นไอ้เหี้ยตูไม่ได้ โอเค ลาดรถ
น้ำดำหัวใหญ่
น้ำดำหัวผู้ใหญ่ ดูสารรูปก่อนนะฮะ รู้สึกยังไงบ้างครับ
เย็นโคตรครับ
ลาก่อนอีกคนนึงต่อไปพี่บอสณัฐกรของเรานะครับ อันนี้นะครับเขาจะมาในรูปแบบของการนั่งนะฮะ
เฮ้ยใครมึงโดนใครไอ้นี่ท้า
ใครท้า
โดนใครท้านะครับ
อยากท้าใครฮะ
ใครก็ได้มึงไม่อยากท้าใครก็ได้3 คนไปทำกันเอง
ไปทำกันเองนะฮะ
พร้อมนะครับ
ใครที่
ได้ยินเขาบอกว่าเอาพ่อกับแม่เขาครับ
อยากทำ
เฮ้ย
Holy shit
ใครคนหนึ่งก็ได้ครับคนหนึ่งเขาบอกเนี่ย
โอเคเรามาดูขี้หน้าของเขากันเลย เมื่อกี้มีคนโทรตัดเข้ามาจัดเลย
1 2 3
พ่อมึงตาย เย็นสัตว์
โอ๊ย เราไปดูหัวนมเขากัน หัวนมเป็นไงครับ
เย็นสัตว์
หัวนมเป็นไงครับ
โอ้ยบอกแล้วเดี๋ยวเย็นสัตว์
หัวนมเป็นไงครับบ๊ายบาย ของเบสของเบส